เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับอยู่กับผม RERA BEAM นะครับก็อยู่เหมือนกับเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเกม Ragnarok รีเบิร์ท นั่นเองนะครับโดยข้อมูลในวันนี้จะเป็นข้อมูลแบบสั้นๆได้ใจความนะครับก็คือสรุปเลยนะครับก็คือการใช้ skill เวทนั้นเคลือบธาตุได้หรือเปล่านะครับผมนะคือเวทเนี่ยเคลือบธาตุได้นะครับใน patch นี้นะคือมันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับเวทเวทนี้คือเป็นแบบว่าทั้งพระทั้ง wizard นะครับสามารถเคลือบธาตุได้อยู่แล้วนะครับก็คืออย่างเช่นอันนี้ผมจะลอง test ให้ดูนะครับ โดยที่ข้อมูลตรงนี้นะครับได้มาจาก channel คุณกันละเฮดนะครับผมเป็น channel ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ror เหมือนกันนะครับ มีความรู้ที่ค่อนข้างแน่นมากนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับที่พามาแบ่งกันนะครับ โดยที่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะลอง test ดูนะครับ โดยที่สัตว์เลี้ยงเดของผมเนี่ยจะไม่มีเคลือบธาตุอะไรเลยนะครับผมนะ ก็คือจะไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยนะครับ ในตอนนี้ก็คือยืนเมืองเฉยๆเลย เราจะทดสอบสอง skill นะครับ เป็น skill Holy ทั้งคู่ คือ skill Turn Undead แล้วก็ Holy Light นะครับนะครับ ถือว่าลองดูว่า damage เนี่ยแล้วก็เราจะตีเป็นธาตุธาตุน้ำนะครับ เป็นขนาดกลาง fish water นะครับ โดยที่ปกติเนี่ย skill ของเวทนะครับ จะไม่สนใจเรื่องขนาดอยู่แล้วนะครับ จะสนใจแค่ ธาตุอย่างเดียวนะครับ ไม่สนใจขนาดไม่สนใจเผ่านะครับผม นี่คือตีธรรมดา ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ตีธรรมดา ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพัน คีคือ เก้าพันหกร้อย แล้วลองมา turn undead ดูนะครับ turn undead ปกติ สองหมื่นสองพัน นะครับนะ turn undead ปกติ สองหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับ อ่า Holy Light เนี่ยตอนที่ไม่คีนี่อยู่ที่ดอกละ หมื่นหกพัน นะครับผมนะ เดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Holy Light หมื่นหกพัน นะครับ turn undead นะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับผมนะ อันนี้คือเป็นธาตุ Holy ของมันเฉยๆเลยนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงดูนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถเคลือบธาตุได้นะครับ ก็คือเป็นเคลือบธาตุพิษนะครับ ลองไปใส่สัตว์เลี้ยงธาตุพิษนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ นี่ใส่เป็นธาตุพิษแล้วนะครับนะ จะมี skill เคลือบธาตุนะครับ โดยที่สัตว์เลี้ยงธาตุพิษของผมจะมี skill เคลือบธาตุนะครับ Enchant Poison นะครับ นี่ครับป้ามนะครับ turn undead จาก สองหมื่นสองพัน ขึ้นมา สามหมื่นเก้าพัน นะครับ นะครับ แล้วก็ Holy Light Holy Light เป็น สองหมื่นหกพัน นะครับ จาก หมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวรอรอจนกว่ามันจะเคลือบธาตุใหม่นะครับนะ พอเคลือบธาตุเนี่ยมันจะ cooldown ประมาณ สิบ วินะครับ จะอยู่ที่เอฟเฟกเราได้เลยก็คือ monster เนี่ยจะเคลือบธาตุให้เรา นะครับ นี่ครับเคลือบเคลือบเคลือบธาตุมาแล้วนะครับนะ เรามาลอง turn ดูครับ แป้งสามหมื่นเก้าพันนะครับ จากจากจากสองหมื่นสองพันนะครับ นี่ครับ จากสองหมื่นสองพันเมื่อกี้นะครับนะ ก็คือเพิ่มขึ้นมา โอ้โห เยอะมากนะครับ damage นะครับ ภายในสิบวิที่ให้มานะครับ ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือเมื่อเราเคลือบธาตุเนี่ย แล้วเป็นธาตุที่ชนะทางเนี่ย เราจะชนะทางนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับนะ ตารางธาตุนะครับ นี่คือธาตุพิษเนี่ยที่ผมแนะนำธาตุพิษเพราะว่าธาตุพิษเนี่ยชนะทุกธาตุนะครับ เป็นธาตุหลักๆ ก็คือชนะธาตุไฟ ชนะธาตุน้ำชนะธาตุลมและชนะธาตุดินนะครับ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกกับที่ monster จะ buff ให้อีกนะครับสัตว์เลี้ยงเราที่จะ buff ให้อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทางคุณการาเฮดนะครับบอกละเอียดกว่านะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณไป หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าๆหรือสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับนะถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะก็ไปดูที่ช่องคุณกาลาเฮดได้นะครับนั้นๆคือคุณเป็น wizard คุณก็สามารถไล่ สตอมกัสแต่เป็นธาตุพิษได้นะครับ <laughs> ก็คือไม่ต้องสนใจธาตุแล้วอันนี้เกมมัน broken มากๆนะครับนี่ฮะก็คือถ้าเกิดหรือเรามีธาตุแบบบางตัวเราก็ไปจับธาตุน้ำที่เคลือบธาตุก็ได้นะครับแต่ที่ผมแนะนำเป็นธาตุพิษเนี่ยเพราะว่ามันชนะทางทีเดียวรวดนะครับผม นะครับส่วนถ้าเจอเป็นธาตุพิเศษเราก็ค่อย เก็บสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับเลยไม่ต้องให้ใช้เคลือบธาตุของสัตว์เลี้ยงก็ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับโดยที่คลิปนี้เป็นคลิปที่ตอนที่ถ่ายตอนเช้านะอาจจะมีเสียงรบกวนมากนะครับขอขออภัยด้วยนะครับผมนะก็คือเบ็ดเสร็จนะครับคือ Turn Undead เนี่ยจาก สองหมื่นสองพัน นะครับขึ้นมาเป็น สามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ Holy Light เนี่ย นะจากที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นหกพัน นั่นเองนะครับ นี่ สองหมื่นหกพัน ถือว่าเยอะมากๆนะครับค่าที่เพิ่มขึ้นมานะครับใครที่เล่นพระนะครับหรือว่าเล่น wizard นะครับแล้วก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าถูกใจทีนะครับก็มาดูได้นะครับหรือใครที่เล่นพระแล้วอยากจะเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะครับก็ลองมาใส่สัตว์เลี้ยงที่เคลือบธาตุชนะทางของ monster ที่เราตีได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่มเยอะจริงๆนะครับเพิ่มมาเป็นหลักหมื่น damage เลยนะครับเยอะมากๆอาจจะทำช่วยให้เราเนี่ยผ่านการ เอ เอฟ เค เนี่ยการสำรวจอัตโนมัติเนี่ยได้มากเลยนะครับจาก B บวกก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ A ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับนะคือเยอะจริงๆนะครับก็ไปลองกันได้นะสำหรับธาตุพิษนะครับที่ครอบจักรวาลเหลือจะเชื่อนะครับเกมนี้โอ้โห ปกติเวทมันมันเคลือบธาตุไม่ได้นะพี่ <laughs> โคตรมึนนะไม่รู้ว่านี่เป็นบั๊กหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่ก็ใครลองก็ลองไปได้ดูนะครับ damage มาเพิ่มเยอะจริงๆนะครับเรานี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับจากคุณข้อมูลจากคุณทางคุณกาลาเฮดนะครับผมนะเข้าไปติดตามพี่แกได้นะครับผมนะแต่พี่แกน่าจะ <laughs> ดังกว่าผมอะ <laughs> แต่ก็ช่วยๆไปดูกันนะครับนะสังคม ror ด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม